สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์นะครับในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการแพร่นะครับ ผม วันนี้มีโอกาสนะครับในความโชคร้ายเป็นโอกาสดีของคุณผู้ชมที่จะได้เห็น ลักษณะของการแพร่นะครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย อาจจะบอกว่าปุ๋ยเค็มนะครับแต่ว่า ทางขบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาเรียกว่าการแพร่นะครับ การแพร่คืออะไรนะครับการแพร่มีอยู่2ชนิดนะครับการแพร่ก็คือ สารที่ แพร่จากความเข้มข้น น้อยไปสู่ความเข้มข้นมากนะครับ กับ แพร่จากความเข้มข้น มากไปสู่ความเข้มข้นน้อยนะครับส่วนลักษณะต้น สมุนไพรที่ต้นไม้ที่ท่านเห็นอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย เป็นการแพร่ แบบ จากความเข้มข้นน้อยไปสู่ความเข้มข้นมาก นะครับเป็นยังไง ผมให้ดูระบบรากของ คือตอนแรกเนี่ย ต้นนี้คือไม่งามเลยนะครับไม่งามแล้วก็ใบเหี่ยวแต่ไม่ได้เหี่ยวถึงขั้นนี้ครับประมาณ ต้นอื่นๆก็คือไม่ค่อยมีใบใหญ่ แต่ทีนี้ผมคลุมฟางไว้ทีนี้รากเขาขึ้นลอยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมก็ ใจร้อนนิดนึงนะครับใช้ปุ๋ยมูลไก่ไข่เนี่ย มาโปะบริเวณนี้เลยโดยที่ไม่ได้ละลายน้ำนะครับก็คิดว่าต้นเขาโตมากพอละอายุหลายเดือนละคิดว่าน่าจะไม่เกิดการแพร่แน่นะครับปรากฏว่าผิดคาดนะครับ พอผิดคาดปุ๊บนี่ครับเห็นปุ๋ยมูลไก่ไข่เนาะ คือมันเยอะเกินนะครับ มันก็เลย เกิดการแพร่ด้วยการดูดน้ำนะครับในลำต้นเนี่ยมีน้ำซึ่งเป็นน้ำเลี้ยงลำต้นอยู่ มีความเข้มข้นน้อยกว่าปุ๋ยมูลไก่ไข่หมักนะครับ เขาก็เลย ถูกกระบวนการเนี่ยที่เรียกว่าการแพร่ จากความเข้มข้น น้อยไปสู่ความเข้มข้นสูงก็คือ น้ำจากข้างบนต้นน่ะ ถูกดูดลงมาข้างล่างนะครับ ดูดลงมาข้างล่าง ก็เลยกลายเป็นต้นขาดน้ำนะครับ ต้นขาดน้ำอย่างนี้เลย นะครับ ไม่ใช่แค่ใบนะครับดูกิ่งนะครับดูกิ่ง กิ่งเนี่ยมีรอยแบบ ให้เห็นเลยว่ากิ่งเนี่ยแห้งนะครับแห้งเลย นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยยังเขียวอยู่ฮะ แต่ว่าด้านบนเนี่ยคือแห้งเลยนะครับ แห้งแบบเหมือนเป็นเชื้อราอันนี้ใช้ระยะเวลาแค่2วัน3วันเองนะอาการแบบเนี้ย จากแบบเขียวๆแบบเนี้ยนะครับเขียวๆแบบเนี้ย 2-3 วันเป็นแบบนี้เลย ถามว่ามีโอกาสตายไหมนะครับกับคอนเทนต์นี้ผมขอเวลาคุณผู้ชมอีกไม่เกิน1 เดือนนะครับจะมาให้ดูว่าผมจะแก้ไขยังไงแล้วก็มีโอกาสรอด ได้ไหมกับต้นสมุนไพรต้นนี้นะครับก็วันนี้ให้ดูสาเหตุของการแพร่ ก็คือใส่ปุ๋ยเยอะ ใส่ปุ๋ยเข้มข้นเกินนะครับ แล้วทำให้ต้นไม้ที่ มันมีอยู่เนี่ยที่มันยังไม่ได้โตมากถ้าเป็นต้นไม้อายุปี2ปีอาจจะไม่เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เขาอายุหลักเดือน เขายังไม่ได้แข็งแรงนะครับเปลือกของลำต้นยังไม่ได้แข็งแรงน้ำเลี้ยง หรือระบบรากต่างๆยังไม่ได้แข็งแรงพอก็ สามารถที่จะเกิดการแพร่แบบนี้ได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ปลูกพืชนะครับทั่วไปโดยทั่วไปที่ไม่ทราบว่า เออเราต้นไม้เราเหี่ยวเพราะอะไรอะไรเงี้ยครับก็นี่คือหนึ่งสาเหตุนะครับ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เอามาแชร์เอามาแบ่งปันละกันนะครับคือต้นอื่นไม่เป็นเพราะอะไรเพราะว่า เราไม่ได้คุมฟางพอเราใส่ปุ๋ยเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันก็ไม่ใช่รากขาวๆอ่ะพูดง่ายๆมันไม่ได้รากขาวๆบริเวณ ที่เราใส่มันก็เลย ทำให้มัน ไม่ได้ดูดโดยตรงอ่ะอันเนี้ยมันมีหญ้ามีอะไรอยู่เยอะแต่เราใส่ไปเท่ากันแต่ต้นเขาอายุเกือบปีแล้วอ่ะ เขาก็เลยแบบเฉยๆนะครับเขาก็เลยเฉยๆ คือ ในต้นเขาอ่ะไม่ได้มีปฏิกิริยาทั้งที่ใส่เท่ากันนะครับแต่ว่าต้นโน้นเป็น นะครับก็ รากขาวๆที่เป็นรากฝอยเขาอ่ะลอยขึ้นมาเลยพูดง่ายใส่ปุ๋ยเข้าไปปุ๊บวันนี้เขาได้รับ ก็เกิดขบวนการแพร่ทันทีเลย นะครับแต่ว่าถ้าอย่างต้นนั้นผมใส่ มันไม่ได้มีรากกับ ฝอยลอยขึ้นมามันอยู่ลึกทีเนี้ยพอ เราใส่ไปมันก็กว่าจะได้กินก็ค่อยๆกินค่อยๆกินไปก็เลยไม่เกิดขบวนการนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะฝากคุณผู้ชมไว้สำหรับความรู้ของการทำเกษตรนะครับเป็นเทคนิค เอามาแชร์เอามาแบ่งปันสำหรับท่านไหนที่มีความรู้มากก็สามารถจะคอมเมนต์ใต้ล่างหรืออยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับ ความรู้ในเรื่องของอะไรที่ผ่านมาทำคลิปแล้วไม่เข้าใจก็ ติติงได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะลองเข้าไปแก้ไขดูว่ามันสามารถจะ ปรับเปลี่ยนให้คุณผู้ชมที่ชมคลิปเราอะ ได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ผมตั้มฟาร์มสุข คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ